ในสมัยของเราก็คงได้เคยได้ยินนะ พระเวียดนาม นั่งสมาธิแล้วก็ให้คนจุดไฟเผาในช่วงที่ประท้วง เรียกร้องสันติภาพในเวียดนามเมื่อ40 ปีก่อน ฝรั่งที่เขาถ่ายรูปไว้เขาก็แปลกใจมากว่าพระที่โดนที่เผาไฟนี่ สงบนิ่งมาก ปกติคนที่โดนไฟเผานี่ก็ต้องวิ่งหนี วิ่งไปหาไฟหาอะไรมาดับ หนุมานเนี่ยโดนไฟไหม้ที่หานี่ก็วิ่งพล่านทั่วกรุงลงกาเลย แต่พระเวียดนามท่านนี้สงบนิ่งมาก จนกระทั่งหมดลมไป ไม่ได้เคลื่อนขยับเลย อันนี้ก็เป็น ผลของการได้ฝึกจิตเอาไว้ แล้วก็สามารถจะทำให้จิตรวมสงบลงอย่างรวดเร็ว แต่ที่จริงเราก็ไม่ต้องทำถึงขั้นนั้นก็ได้นะเพราะว่าในชีวิตของเราเราก็สามารถที่จะฝึกได้ การที่เรามีสติ เราฝึกจิตให้มีอินทรีย์ ให้มีอินทรียสังวรคือการสำรวมอินทรีย์ หมายความว่าการที่เราไม่มีรักษาจิตให้เป็นปกติไม่ยินดียินร้าย ในรูปที่เห็นในเสียงที่ได้ยิน ในกลิ่นที่ได้รับ หรือว่า ในสัมผัสทางกาย เราก็สามารถจะฝึกได้ อากาศร้อนนะแต่ว่า มันร้อนที่กายอย่างเดียวแต่ใจไม่ร้อนก็ได้นะเพราะว่าไม่ไปยึดเอา ความร้อนนั้นมาเป็นของเรา หรือว่าแม้จะเจ็บจะป่วยนะแต่ว่าป่วยแต่กายนะใจไม่ป่วยก็ได้ หรือพิการก็พิการแต่กายแต่ใจไม่พิการก็ยังสุข จิตใจก็ยังเป็นอิสระผ่องแผ้วก็ได้นะอย่างอาจารย์กำพลเนี่ยเป็นตัวอย่าง ว่าอันนี้เรียกว่าจิตนี้ไม่สามารถจะถูกคุกคามได้ด้วย ความทุกข์ทางกาย แต่เป็นเพราะจิตคนเรานี่เราไม่ได้ฝึกกันนะเมื่อเราไม่ได้ฝึกฝนทางใจเนี่ย เราก็เลยกลายเป็นทาสของวัตถุเสียงดังก็ทุกข์ เสียงดังก็ทุกข์อากาศร้อนก็ทุกข์นะ อันนี้เพราะเราไม่รู้จักใช้ใจให้เป็นประโยชน์เราก็เลยกลายเป็นทาสของสิ่งรอบตัว กลายเป็นทาสของสิ่งแวดล้อมกลายเป็นทาสของวัตถุหรือว่ารูปที่ปรากฏ แต่ถ้าเรามีสติเนี่ย ไอ้สิ่งเหล่านี้มันก็ทำให้เราได้น้อยลง เพราะเรารู้ว่าเป็นเพราะใจของเราต่างหากที่ไปยึดเอาไว้ เสียงมันดังแต่ถ้าใจเราไม่ไปจดจ่อมันก็ทำอะไรเราไม่ได้ มันก็เป็นสักแต่ว่าเสียงสักแต่ว่าได้ยินเท่านั้นเอง เราไม่ได้มองว่าใจของเราต่างหากที่ไปหยิบไปคว้าเอาสิ่งเหล่านี้ นะเข้ามาเล่นงานใจของเรา ฉะนั้นคนเรานี่เป็นทาสวัตถุก็เพราะเหตุนี้ ก็คือใจไม่ได้ฝึก อันนี้ก็เรียกว่าไม่มีอินทรียสังวร นะก็คือว่าไม่มีการสำรวมอินทรีย์ อินทรียสังวรหรือการสำรวมอินทรีย์นี่ไม่ได้หมายถึงว่า ตา ไม่ให้เห็นสิ่งที่ไม่น่าพอใจ หรือว่าปิดหูไม่ให้ได้ยิน คำพูดที่ระคายเคือง หรือว่า ปิดจมูกไม่ให้ได้กลิ่นที่ไม่หอม นะ อันนั้นเป็นความเข้าใจของคนทั่วไปนะ แต่ที่จริงแล้วอินทรียสังวรในความหมายที่พระเจ้าได้สอนเนี่ยคือว่าการรักษาใจให้เป็นปกติไม่ยินดียินร้าย ในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสที่ได้รับรู้มา ในสมัยพุทธกาลก็มีนะวิธีที่จะทำให้ใจไม่เป็นทุกข์คือว่าไม่ไปรับรู้อะไรตาก็หูก็อย่าไปได้ยิน จมูกก็อย่าไปได้กลิ่นทำนองคล้ายๆกับปิดหูปิดตาเอาไว้ อย่างที่เราเห็นลิง3ตัวที่เขา เอามาทำเป็นตุ๊กตา ซึ่งมาจากของโบราณ พระเจ้าก็บอกว่าตำหนิว่าการทำเช่นนั้นก็ไม่ต่างจากคนตาบอด ถ้าการปิดตานี่ทำให้คนเราไม่ทุกข์นี่คนตาบอดก็ต้อง ไม่ทุกข์ไปนานแล้วคนหูหนวกก็ไม่ทุกข์แต่ก็ยังทุกข์อยู่นี่เพราะอะไรเพราะใจ ของเรานี่ ไปเอาสิ่งที่เห็นสิ่งที่ได้ยิน หรือว่าสิ่งที่ได้รับรู้มานี่มาก่อความรำคาญหรือว่าก่อความเพื่อให้แก่จิตใจ บางทีไม่ต้องได้เห็นได้กลิ่นได้ยินหรอกมันก็สร้างเรื่องปรุงแต่งขึ้นมาได้ มากมายเดินจงกรม บางทีก็อยู่ริมทะเลหรือว่าอยู่ในป่าที่สงบ ไม่มีสิ่งที่มารบกวนใจไม่มีสิ่งที่จะมา ทำให้ระคายหู นะอากาศก็เย็นสบาย แต่คนก็ยังทุกข์ได้ นะเพราะอะไรเพราะใจมันก็ไปปรุงแต่ง หาเรื่องต่างๆเข้ามา ไปอดีตบ้างไปอนาคตบ้างไปอดีตก็ไปเอาเรื่องเก่าๆขึ้นมา ย้ำคิดย้ำครุ่นแล้วก็ทิ่มแทงตัวเอง หรือว่าไปเรื่องอนาคตก็ไปกังวลหรือไปปรุงแต่งสร้างเรื่องขึ้นมาว่าถ้าเขาเป็นอย่างนี้เราจะทำอย่างไร ถ้าเขาเป็นอย่างนี้จะทำอย่างไร เรื่องไม่ทันเกิดแต่ว่าก็ตีตนไปก่อนไข้เพราะความคิดของเรา อันนี้แหละก็ทำให้คนเราทุกข์ได้ทั้งที่ อยู่ในสภาพแวดล้อมที่สบายนะที่ ไม่มีอะไรที่จะมารบกวนตาหูจมูกลิ้นกายเลยแต่ใจที่ไม่ได้ฝึกก็ทำให้เราเป็นปัญหาได้ เพราะนั้นในการฝึกฝนจิตใจนี่เป็นเรื่องสำคัญ เราไม่ได้ฝึกฝนใจเพื่อให้มีจิตที่สงบเท่านั้นแต่ให้มีจิตมีให้จิตของเรามีสติที่ไว เพื่อที่จะ รู้เท่าทัน ไม่ว่ารูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสมากระทบ แม้ว่าจะไม่พอใจไม่น่าพอใจเพียงไร ถ้าใจของเราฝึกไว้ดีแล้วเนี่ยมันก็ไม่ทะลุมาถึงใจนะมันก็แค่กระทบกาย นะความทุกข์มันก็ติดอยู่ที่กายความทุกข์มันไม่สามารถที่จะทะลุมาถึงใจได้ เดี๋ยวนี้เราปล่อยให้ความทุกข์ที่มันทะลุจากกายมาถึงใจได้ง่ายเหลือเกิน นะ และที่มันแย่กว่านั้นก็คือว่า แม้จะไม่มีอะไรที่จะมากระทบ กายให้ทุกข์แต่ใจมันก็ปรุงแต่ง นะไปสารพัดอยู่ในปราสาทราชวังที่สบายที่สุด นะก็ยังเครียดก็ยังเป็นโรคประสาท หรือว่า ก็ยังฆ่าตัวตายได้ อันนี้เพราะอะไรเพราะใจนะใจที่มันหาเรื่อง อันนี้แหละก็ ถึงสุดท้ายนี่เราก็กลายเป็นทาสของความรู้สึกนึกคิด เป็นทาสของอารมณ์เป็นทาสของวัตถุ แม้ว่าเราจะคิดได้เก่ง แต่การคิดเก่งนั้นก็ทำให้เราเป็นทุกข์มากขึ้น ยิ่งคิดเก่งเราก็ยิ่งเป็นทาสของความคิด ยิ่งคิดได้ซับซ้อนมากเท่าไหร่ เราก็หลงวนจมอยู่ ในเขาวงกตของความคิด หลุดออกมาจากความคิดไม่ได้เพราะความคิดมันซับซ้อนเกินไป คนสมัยนี้คิดซับคิดซ้อนคิดได้หลายชั้น เสร็จแล้ว ก็ติดอยู่ตรงนั้นแหละมันหลุดออกมาไม่ได้หลุดขึ้นมาไม่ได้ นะเพราะความคิดหลายซับหลายซ้อน มันก็ทำให้จิตนี้กลายเป็นทาสของความคิดได้ เราต้องถึงเวลาที่ต้องเป็นนายความคิดนะ ฝึกจิตให้เป็นนายของความคิดฝึกจิตให้เป็น อิสระจากอารมณ์ความรู้สึกต่างๆมันเกิดขึ้นได้ความโกรธเกิดขึ้นได้ความเศร้าเกิดขึ้นได้ความเหงาเกิดขึ้นได้ มันจะไปห้ามมันไม่ให้เกิดมันทำไม่ได้เพราะว่าใจมันเป็นอนัตตาไม่ได้อยู่ในอำนาจของเรา แต่เราสามารถที่จะ เป็นอิสระเหนือมันได้ คือเห็นมันเฉยๆเหมือนกับที่ได้พูดเมื่อเช้านี้ก็ เหมือนกับว่าเราอยู่บนฝั่งอยู่บนชายหาดเราก็เห็นคลื่นซัดเข้ามามันจะกี่ลูกกี่ลูกก็ตาม เราก็ไม่สะเทือนไม่สะท้าน เพราะว่ามันก็ พอมาถึงฝั่งก็หายไปมันไม่สามารถทำให้เราเปียกได้เพราะเราไม่คิดจะเข้าไป โต้คลื่นไปลงน้ำอยู่แล้ว อันเนี้ยก็เมื่อเรามีสตินะ อารมณ์ความรู้สึกนึกคิดต่างๆเกิดขึ้นมันก็ทำอะไรเราไม่ได้ ไม่ใช่ว่าจะไม่ให้มันเกิดนะไม่ใช่ว่าไม่ให้มันเกิด โกรธได้นะแต่รู้ทันโกรธได้นะแต่ว่ามันทำอะไรเราไม่ได้นะ การฝึกอย่างนี้เนี่ยมันก็จะช่วยทำให้จิตของเราเป็นอิสระ เป็นอิสระอันนี้แหละที่เขาเรียกว่ามันเป็น ทางไปสู่โลกุตตรธรรมโลกุตตระก็คือการเป็นอิสระ อิสระหรือการอยู่เหนือโลกุตตระแปลว่าอยู่เหนือโลก นะอยู่เหนือโลกก็คืออยู่เหนือโลกธรรม อยู่เหนือ ผัสสะไม่ว่าจะน่าพอใจหรือไม่น่าพอใจ ซึ่งอันนี้เนี่ย มันเป็นเรื่องของโลกโลก และคนเราก็ทำได้นะในชีวิตประจำวันเราก็ทำได้ ไม่ใช่ว่าจะต้องหลบลี้เข้ามาอยู่ในป่า อยู่ในเมืองเราก็สามารถที่จะยกจิตของเราให้เป็นอิสระอยู่เหนือโลกได้ โลกธรรมทำอะไรเราไม่ได้ ไม่ว่าจะได้ลดได้ยศได้ลาภได้รับคำสรรเสริญ ก็ไม่ทำให้ใจเราฟู เมื่อถึงตอนนั้นแม้มันจะเสื่อมลาภเสื่อมยศ หรือว่าได้รับคำนินทาก็ทำอะไร ก็ทำให้ใจเราแฟบไม่ได้นะ อันนี้แหละที่มันเป็นความสามารถของทุกคนนะเป็นสมบัติประจำตัวของทุกคนอย่างที่ พระพุทธเจ้าได้ตรัสว่าโลกุตตรธรรมเป็นสมบัติของทุกคน โลกุตตรธรรม คือความสามารถหรือศักยภาพในการที่จะเป็นอิสระอยู่เหนือโลก ซึ่งอันนี้อาจารย์พุทธทาสนั้นก็เน้นมากนะเรื่องเอาเรื่องโลกุตตรธรรมมาพูด เอาเรื่องจิตว่างเอาเรื่องนิพพานมาพูด นะคนก็บอกว่ามาพูดกับฆราวาสได้อย่างไรนะฆราวาสมันต้องทำต้องมีกิเลสต้องมีตัณหา นะโลกุตตรธรรมนี่ต้องไปพูดกับพระ แต่อาจารย์พุทธทาสบอกว่านั่นแหละฆราวาสนี่แหละยิ่งต้องเรียนรู้เรื่องโลกุตตรธรรมเพราะว่า มันเจอความบีบคั้นเจอความผันผวนปรวนแปรในชีวิต มาก เปรียบไปก็เหมือนคนที่อยู่กลางแดดนะคนอยู่กลางแดด มันต้องมีร่มนะต้องมีร่มถ้าไม่มีร่มนี่ร้อนฝนตกมาก็เปียก แต่พระนี่เหมือนกับอยู่ในป่าเย็นสบายอยู่แล้วฝนตกมาก็ยังพอหา ร่มไม้ชายคาหลบได้แต่ฆราวาสนี่เหมือนกับอยู่กลางแจ้งยิ่งต้องมีร่มยิ่งต้องใช้ร่ม โลกุตตรธรรมเนี่ยเปรียบเสมือนกับ สิ่งที่ช่วยรักษาใจให้เป็นปกติ ให้ใจเป็นอิสระได้ งั้นอาจารย์พุทธาก็พยายามมาพูดเรื่องนี้นะเอาเรื่องนิพพานมาพูดกับฆราวาสเอาเรื่อง โลกุตตรธรรมปรมัตถธรรมนี่มาพูด เพราะว่าเป็นสิ่งที่ชาวพุทธทุกคนต้องรู้จัก เพราะเรามีศักยภาพที่จะเข้าถึงตรงนี้ได้